ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะพามาเที่ยว ปารีสประเทศฝรั่งเศส สำหรับสถานที่ตรงนี้นะ เรียกว่าประตูชัย ฝรั่งเศส นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปตรงนู้นเราก็มางมการซื้อตั๋ว รถไฟฟ้านะเราจะนั่งรถไฟฟ้าเป็นตั๋ววันนะคะก็คือเด็กอยู่ที่คนละ14ออย60ก็คือเด็ก ประมาณคนละ569บาท สำหรับผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่คนละ22ออย60เซนต์ ก็ผู้ใหญ่ประมาณคนละ884บาท เป็นตั๋ววันนะคะเราจะ นั่ง ไปตรงไหนก็ได้ทั้งวันเลยนะสำหรับสถานที่ตรงนี้เนาะ อันนี้การที่เรามาเที่ยวที่ปารีสนั้นหนึ่งสิ่งเลยคือเราต้อง ระวังกระเป๋าสะพายต้องสะพายมาด้านหน้า นะคะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เรา จะพาไป อันนี้เราก็มารถไฟฟ้าใต้ดินเราก็ขึ้นมาด้านบนก็ว้าว เราก็จะมาถึง ประตูชัย ฝรั่งเศสเลยนะขึ้นมาด้านบนนี้นะเนี่ยสังเกตค่ะ ด้านนู้นโอ้ยเดี๋ยว จะมีซีนแบบว่าน่ารักน่ารักให้ของขวัญสามีนิดนึงนะโอ้ย ขออนุญาตค่ะ <laughs> เขินเล็กน้อยอันนี้เป็น หนึ่งสิ่งเลยเรียกว่าเสน่ห์แล้วก็ สิ่งที่เราจะทำให้เขาประทับใจเรานะเราต้อง ให้รางวัลเขาสักเล็กสักน้อยอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นประตูชัยขึ้นมาก็จะมีผู้คนเยอะแยะ ประมาณนี้เลยนะตั้งสง่าแล้วก็มีความสวยงาม เป็นอย่างมากเลยโอ้ย เราเองก็เรื่องถ่ายรูปขอให้บอก อยากจะถ่ายทุกมุมอะแต่ว่าต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะ เราก็ถ่ายมุม สวยๆให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ประตูชัยฝรั่งเศสเนี่ยนะเขาก็จะมีสถานที่ตั้งอยู่ที่เขต 8 ของกรุงปารีสเนาะประตูนี้ก็จะอยู่กลาง จัตุรัสชาร์ลเดอโกล หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของ จัตุรัสแห่งดวงดาวนะก็เหมือนอยู่กันศูนย์กลางแล้วก็จะมี เป็นจุด สัญจรของถนนทั้งหมด12สายนะเราก็อยู่ตรงกลาง เขาก็จะมีขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะแต่ว่า เรามากับ เด็กๆแล้วก็ เรียกว่าผู้สูงอายุนะตัวเราเองก็คงจะปีนขึ้นไปไม่ไหวแต่เขาก็น่าจะมีลิฟต์ต้องไปซื้อตั๋วนะ สำหรับ ประตูชัยฝรั่งเศสเนี่ยเราก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะเราก็ ต้องมาถ่ายเชฟฟี่ให้มันเยอะๆเลยนะคะ ประตูชัยฝรั่งเศสนี่เขาก็จะสร้างขึ้นโดย คำสั่งของนโปเลียนนะระหว่างปีคริสตศักราช 1806 ถึง 1836 เพื่อ เป็นการสดุดีวีรชนทหารกล้า ที่ได้ร่วมรบเพื่อป้องกันประเทศฝรั่งเศส และเป็นการประกาศความเกรียงไกรของกองทัพฝรั่งเศส หลังจากที่ชนะสงครามนโปเลียนเนาะในปัจจุบันยังเป็นสุสานของทหารนิรนามอีกด้วย ซึ่งอย่างแน่นอนเนาะประตูชัยฝรั่งเศสถูกสร้างในแบบศิลปะ นีโอคลาสสิก ซึ่งได้รับการดัดแปลงมาจากสถาปัตยกรรมแบบโรมันโบราณ นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประวัติย่อๆเนาะ แล้วเขาก็จะมีรูปปั้นแกะสลัก ทั้ง4ทิศนะคะ ที่สำคัญ จะเป็นบริเวณฐานหรือประตูทั้ง4ทิศเลยก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย และจะ เรียกว่าอะไรนะแกะสลักจากหินอ่อนนะโปรดสังเกตเขาจะเป็นสีขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันสวยงามมากๆอันนี้ก็เป็นจุด หนึ่งที่มาที่ปารีสเราก็จะต้องมา ถ่ายสถานที่สำคัญแล้วก็ โบราณ สถาน ที่สำคัญของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะก็เป็นที่ระลึก เป็นประวัติศาสตร์ อีกที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า ความสวยงามเป็นอันดับ2ของโลกด้วยนะคะสำหรับ ประตูชัยฝรั่งเศสอันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศรอบข้างนะว่ามัน จะสวยงามแบบไหนแล้วก็ ดูบรรยากาศรอบๆหรือว่าพามาเที่ยวฝรั่งเศสเนาะเราก็ถ่ายรูปไป อันไหนสวยๆเราก็ถ่ายเนาะก็มาเดินเล่นๆเพลินๆไปด้วยกันเนาะหวังว่าจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินเนาะถ้าพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เมตตาก็มาพิมพ์ด้านล่างให้ด้วยว่าเราพูดตรงไหนผิดไปหรือเปล่า เนาะช่างมันเถอะเรามาเที่ยวดีกว่านะ ไปค่ะชมบรรยากาศด้วยกัน ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.